สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานพิซซ่ากันค่ะ
พิซซ่าสั่งอะไรมาบ้างอ่ะ หนอสั่งไก่ อ๋อพิซซ่า ค่ะ จานมีความน่ารักมุ้งมิ้ง ดูจาน จานสวยมาก มาหนึ่งแก้ว แก้วอะไร refill หรือเปล่าลูก
ก็ธรรมดา
แค่ธรรมดา ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาท ลิ้นจี่หั่นพ่อน่ากินจังเลยอ่ะ มีแบบลิ้นจี่
น้ำลิ้นจี่ปั่นหวานกำลังพอดีค่ะ
แข็ง น่ากินมาก
สปาเกตตี้ไส้กรอก ก็เจ้มจ้นดีค่ะ
สปาเกตตี้แบบ
แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะอยากจะได้เผ็ดกว่านี้นิดนึง
แน่นๆ
แต่รวมๆแล้วก็อร่อยดีค่ะ
นี่จะเป็นสปาเกตตี้ฮอทดอก
เส้นไม่เหนียวมากเส้นกำลังพอดีค่ะ
แน่นๆเลย วันนี้คนเยอะค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ อืม อร่อย น้ำโซดามะนาว โซดามะนาว เขามีแบบให้เติมเองค่ะ เติมลงไป ชอบหวานหรือชอบเปรี้ยวว่ากันไป เติมได้เลยค่ะทุกคน พิซซ่ามาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เลือกทานเลยค่ะ เพราะว่าทานคนเดียวค่ะ
ชีสยืดๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามัน กรอบนอก นุ่มๆ อร่อยชีสค่ะ โอ้ย อร่อยมากกินคนเดียว แต่ก็ยังฟินนะคะทุกคน
ร้อน อร่อยไหมคะ
นางไปเล่นเครื่องเล่นบนเซ็นทรัลมาค่ะ
กินหมดไปกี่ร้อย ไก่กินคนเดียวหมดเลยใช่ไหม
นางหิวมากเล่นกับเพื่อนค่ะ
ใช่เหรอ
พอแม่สั่งพิซซ่ามา หรือสั่งไก่มาให้นาง
น้ำปลาจานที่สอง
นางก็กินค่ะ แต่นางยกเว้นพิซซ่านางไม่กินค่ะ
ใช่ไหม อร่อยไหมคุ้มค่าไหม
หมดเฟรนช์ฟรายไปสองจานค่ะ
เล่นกับเพื่อนมาสนุกไหมคะ แล้วเลยหิวเลยใช่ไหม
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ